สวัสดีครับ นี่คือรายการ Bonkers Art รายการที่เราจะมาวาดรูปให้เพื่อนๆดูกันครับ และเราก็ยังอยู่ในหัวข้อของมหาปีศาจแห่งบาปทั้ง 7 วันนี้เราจะมาวาด Beelzebub กันครับ ปีศาจประจำบาปแห่งความตะกละนี่ถ้าใครกำลังนึกถึงเจ้าหนูเบลทารกปีศาจว่าที่ราชาคนต่อไปจากในการ์ตูนเรื่อง Beelzebub เนี่ยแสดงว่าคุณกับผมคือพวกเดียวกันครับเพราะตอนที่ผมเห็นชื่อนี้ครั้งแรกเนี่ยภาพของโองะกับเจ้าหนูเบลก็ลอยเข้ามาในหัวเหมือนกันครับแต่เจ้า Beelzebub ที่พวกเราจะมาวาดให้เพื่อนๆดูกันเนี่ยมันคือปีศาจที่มีรูปลักษณ์เป็นดั่งแมลงวันครับเจ้าชายแห่งมวลปีศาจที่ปกครองนรกเช่นเดียวกับซาตานแต่ปกครองกันคนละส่วนครับคำว่า Beelzebub นอกจากจะเป็นเจ้าแห่งแมลงวันแล้วยังมีอีกชื่อหนึ่งครับก็คือเป็นจอมทำลายล้าง Beelzebub เนี่ยเป็นปีศาจประจำบาปแห่งความตะกละเนื่องจากเป็นปีศาจที่มีความตะกละอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกินไม่หยุดไม่หย่อนและเลือกแต่อาหารดีๆกินกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดความกระหายครับเป็นนิสัยที่น่ารังเกียจมากๆและหากมนุษย์คนใดเนี่ยถูกเจ้า Beelzebub สิงก็จะมอบชีวิตให้แก่มันด้วยการกินเท่านั้นครับเดิมทีเนี่ยเจ้า Beelzebub นั้นเป็นเทวทูตแห่งสวงสวรรค์ครับที่คอยทำหน้าที่สั่งสอนให้มนุษย์เนี่ยรู้จักใช้สิ่งของต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกทั้งยังมีความพิถีพิถันในการเลือกสรรอาหารการกินอย่างเหมาะสมครับแต่แล้วจู่ๆก็มีเหตุให้เจ้า Beelzebub เนี่ยต้องถูกขับไล่ออกจากสวงสวรรค์จึงเปิดโอกาสให้กับเจ้าซาตานเนี่ยได้เข้ามาชักชวนให้ Beelzebub นั้นเข้าร่วมเป็นพวกมันเมื่อ Beelzebub ตอบตกลงและได้มาอยู่ในนรกก็ทำให้ Beelzebub นั้นได้เรียนรู้วิธีการล่อลวงจิตใจมนุษย์ครับหากเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่ Beelzebub ถูกเรียกโดยเหล่าสาวกผู้บูชามันเมื่อนั้นเจ้า Beelzebub ก็จะปรากฏตัวในรูปของปีศาจแมลงวันครับและไม่ว่าที่ใดที่มันย่างผ่านก็จะมีเหล่าฝูงแมลงบินตามมันไปด้วยทำให้เมื่อมันบินไปที่ไหนๆเนี่ยก็จะทำให้ที่แห่งนั้นเกิดโรคระบาดร้ายตามมาครับเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแมลงวันก็เป็นพาหะนำโรคร้ายต่างๆอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นอหิวาตกโรคหรือไข้รากสาดเป็นต้นทำให้การเป็นพาหะนำโรคของเจ้าแมลงวันเนี่ยกลายเป็นบ่อเกิดให้กับตำนานความเชื่อเกี่ยวกับเจ้า Beelzebub ขึ้นครับบางครั้งเนี่ย Beelzebub ก็ปรากฏตัวอยู่ในรูปของวัวยักษ์หรือแพะตัวผู้ที่มีหางยาวเวลามันเกิดโทสะเนี่ยก็จะพ่นไฟออกมาจากปากครับสัญลักษณ์ที่ใช้แทนบาปแห่งความตะกละก็คือหมูสีประจำบาปก็คือสีส้มครับบทลงโทษสำหรับผู้ที่มีบาปแห่งความตะกละในนรกก็คือการถูกกินทั้งเป็นครับซึ่งศีลธรรมที่จะช่วยกำจัดบาปแห่งความตะกละก็คือความพอดีและการยับยั้งชั่งใจนั่นเองครับและเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้ Beelzebub ในฉบับของบองเกอร์ด็อกครับ